มาถึงสกู๊ปต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับมันว่าด้วยเรื่องของช่วงนี้มันเป็นบรรยากาศที่แหมทุกคนเนี่ยไม่อยากจะทำงานกันแล้วใช่ไหมล่ะครับอยากจะปาร์ตี้อยากจะเฉลิมฉลองกันนะครับแล้วก็ว่ากันด้วยเรื่องของปาร์ตี้เนี่ยมันก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของอะไรล่ะจับฉลากของขวัญ อาหารเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เรานั้นค่อนข้างที่จะต้องคิดหนักก็คือการเลือกซื้อของขวัญไปจับฉลากครับไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดีนะครับวันนี้รายการ True Insider มีไอเดียดีๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมที่จะต้องหาของขวัญไปร่วมงานเลี้ยงกับเขาครับเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าใกล้วันสำคัญอย่างวันสิ้นปีกันแล้วนะคะ และกิจกรรมหนึ่งที่หลายๆ คนมักจะทำกันในช่วงสิ้นปีก็คือ การจับฉลากของขวัญกันค่ะ และของขวัญที่เป็นที่นิยมในการจับฉลากจนใครๆก็ร้องยีเพราะไม่อยากได้มีด้วยกันดังนี้ค่ะโคมไฟ นาฬิกาตั้งโต๊ะหรือแขวน กระปุกออมสินผ้าเช็ดตัว กรอบรูป ชุดถ้วยชามเซรามิกคุกกี้ ตุ๊กตาหมี อุปกรณ์เครื่องครัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โอ้ยล้วนแล้วแต่เป็นของขวัญที่ได้ชื่อว่าสิ้นคิด แต่ใครซื้อก็ไม่ผิดนะคะ และถ้าใครยังคิดไม่ออกว่าจะจับฉลากปีนี้จะเอาของขวัญชิ้นไหนไปจับดี ชนิดที่ใครๆเห็นก็อยากได้ เรามีมาแนะนำกันค่ะ เริ่มที่ของขวัญแบบมีไอเดียแถมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของท็อปพิพัฒน์กับสาวนุ่นศิรพันธ์ที่สองคนนี้ร่วมกันเปิดร้านขายสินค้าหรืองานออกแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยสินค้าภายในร้านจะเป็นสินค้าที่นำวัสดุเหลือใช้กลับมาทำเป็นของชิ้นใหม่ที่ใช้งานได้จริง อย่างกระดาษสีเหลือใช้ก็นำมาร้อยเป็นสร้อยสวยๆเก๋ๆ กระดาษห่อของขวัญก็นำมาทำเป็นกระเป๋าสตางค์รวมถึงงานดีไซน์อื่นๆ อีกมากมายหลายชิ้น ยังไงก็ลองไปแวะดูได้ที่ Eco Shop Common ที่ศูนย์วัฒนธรรมกรุงเทพค่ะ แค่เนี้ยของขวัญของคุณก็ดูเลอค่ะ ไม่ซ้ำใครแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าใครชอบสไตล์หวานๆ น่ารักมุ้งมิ้งก็มีมาแนะนำนะคะสำหรับมิสตาบายดาวิกา ไอเทมน่ารักน่ารักที่สาวๆ เลือกช็อปผ่านอินสตาแกรม @mistabydavika โดยเจ้าของแบรนด์นี้ก็ไม่ใช่ใคร สาวตาคมใหม่ดาวิกานั่นเองค่ะ หลายคนคงจะจำได้กับผ้าพันคอรูปดาวที่เคยเป็นเรื่องดราม่าเมื่อเอสุภชัยสั่งซื้อผ้าพันคอที่มีรูปดาวคล้ายๆกับของเธอ แล้วบอกว่าจะเอาไปแจกให้กับเด็กด้อยโอกาส เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นให้ข่าวเมาได้เมากันแซ่บปากอยู่ช่วงหนึ่งเลยละค่ะ และแบรนด์นี้นอกจากจะมีผ้าพันคอเก๋ๆแล้ว ก็ยังมีไอเทมอื่นๆ ให้คุณสาวๆได้เลือกช็อปกันอีกเพียบ และเมื่อมีของขวัญแล้วก็ต้องมีกระดาษห่อของขวัญใช่ไหมล่ะคะ บางทีกระดาษสวยๆเนี่ยก็หายากซะเหลือเกินค่ะ หรือบางทีก็มีเยอะจนเลือกไม่ถูก แต่คราวนี้ไม่ต้องห่วง เพราะกระดาษห่อของขวัญแบรนด์ A Piece of Paper ที่หนุ่มแก๊ปธนเวศเขาทำออกมาในคอนเซปต์เก๋ๆที่ว่า กระดาษหนึ่งแผ่นไม่ได้มีค่าแค่หนึ่ง แต่มันมากกว่านั้น ซึ่งคุณสามารถเติม S ให้กับกระดาษได้ โดยกระดาษที่ร้านนี้จะมีรอยปุเพื่อสะดวกในการฉีกกระดาษ และสามารถนำกระดาษกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ และซึ่งกระดาษห่อของขวัญเหล่านี้ยังสามารถนำไปทำสิ่งของประดิษฐ์อย่างอื่นได้อีกมากมายค่ะ อย่างเช่นเคสโทรศัพท์ หรือทำเป็นปกสมุดก็เลิศไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เป็นยังไงคะสำหรับไอเดียของขวัญที่นำมาเสนอ เพียงแค่นี้ของขวัญของคุณก็ไม่ถูกยี่อีกต่อไป
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมคงจะได้ไอเดียไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับของขวัญปีใหม่นะผมคิดว่าของขวัญเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีมูลค่าในตัวเองนั้นสูงมากหรอกนะครับเพียงแค่เราได้นึกถึงแล้วก็คิดถึงซื้อมาเผื่อคนที่ให้เนี่ยก็นับว่าได้ใจไปเป็นกองแล้วล่ะครับผมว่ามันเป็นเรื่องของน้ำใจมากกว่าครับคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวแวะพักสักครู่ครับและช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของ True Insider เราจะมาตามน้องเตาะไปต่อนยอนกันต่อนะครับจะไปที่ไหนสักครู่เดียวกับ True Insider ครับ